เรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนที่สวยงามมาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับคุณแอนนา Provincial Director Miss Grand เลย 2023 กับการเข้าสู่ Grand Family อย่างเป็นทางการ พร้อมเนรมิตเวทีสุดยิ่งใหญ่ทุ่มงบปิดโรงละครโคลิเซียมโชว์พัทยาค่ะ จัดเวทีการประกวด มิสแกรนด์เลย 2023 เพื่อค้นหาสาวงามเพียงหนึ่งเดียว เพื่อเป็นตัวแทนบนเวที Miss Grand Thailand 2023 ค่ะ โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากบอสใหญ่อย่างคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลเข้าร่วมชมงานด้วย นอกจากนี้ยังมีรุ่นพี่นางงามอาทิอิงฟ้าวราหะและเหล่าบรรดาศิลปินและเซเลบเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ โดยงานนี้สาวงามที่สามารถคว้ามงกุฎมิสแกรนด์เลย 2023 มาครอบครองได้สำเร็จคือสแน็ก อัจจรี รับมอบมงกุฎสายสะพายและเงินรางวัลมูลค่า 400,000 บาทค่ะ ส่วนรองอันดับ 1 ได้แก่น้องนาไคกิจดาพรและรองอันดับ 2 น้องเพิร์ดณัฐการค่ะ
ก็คือต้องยอมรับนะคะว่าเราจัดกันแบบคลุกคลักคลุกคลิก แต่ว่าทุกอย่างเราก็ตั้งใจจะทำออกมาให้ดีที่สุด คือต้องบอกก่อนว่าแอนนาทำปีแรก แล้วก็ แอนนามีเวลาน้อยมากในการ run งาน คือตอนแรกเนี่ยแอนนาไม่ทราบมาก่อนว่าบอสเนี่ยมี hall ก็เลยมาจองที่นี่เพราะว่าเราก็อยากจะใช้ตรงที่ที่ใกล้ที่สุด แล้วก็อลังการที่สุดก็คือคอลอสเซียมแห่งนี้ ก็เลยได้ที่นี่มา ก็ซึ่งบอกได้เลยว่าชอบเวทีมาก
ลงทุน10 ล้านจริงไหมคะพี่แอนนา
ว้ายล้านยังไม่ถึงเลยค่ะ เกินไป ลงทุนประมาณ 500,000 ได้เนาะ เรา save งบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าการจัดใหญ่อลังการไม่ได้หมายความว่าต้องจ่ายเยอะนะฮะ แต่เราลงทุนกับเงินรางวัลที่ให้น้องมากกว่า เพราะเรามองว่านางงามแต่ละคนที่มาเนี่ยเหนื่อย อย่างคนที่มาทุกคนเราให้คนละหมื่น เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันมีค่าชุดค่ารถค่าออกจากบ้าน นางงามไม่ได้ง่ายนะ นางงามเหนื่อย และพี่เลี้ยงเองก็ต้องแบกคอสเหล่านี้ เราเลยให้คนละหมื่น แล้วก็นาทีสุดท้ายที่เราบอกว่าให้เพิ่มคนละแสนแสนเนี่ย เพราะเราพูดตรงนะ5คนนี้เข้ามาเราก็เสียดาย เพราะน้องคนนึงก็บอกมาจากออสเตรเลีย ซื้อตั๋วเครื่องบินมา อีกคนนึงก็บอกว่ามาจากภูเก็ตโอ้ยคนละแสนแล้วกันจบ ใจไม่ป้ำหรอกค่ะ เพราะหลังจากนี้ก็ต้องไปขายของเอาเงินคืนเหมือนกัน ก็เครียดเหมือนกัน เพราะตอนประกาศประกาศไปแล้ว แต่ว่าใจเขาใจเรา เพราะเราเคยประกวดนางงามหรือเคยส่งนางงาม เราไม่ได้อะไรมันเลยมาก่อน เราก็เลยเห็นว่าคนนึงมาไกล คนนึงก็มาไกล ถ้ากลับบ้านมือเปล่ามันก็น่าเสียดายอะค่ะ ถามเยอะค่ะ ซักเยอะมาก ก็ดึงความเป็นตัวตนของแต่ละคนออกมาว่าใครที่เหมาะกับการเป็น star เราบอกแล้วว่าปีนี้เราไม่ได้หานางงามเราหา star เราจึงพยายามให้เขา present ตัวเองมาให้ได้ เดินไปพูดเดินไปบอกว่าทำออกมาสิดึงออกมาสิ คือเราเห็นนางงามอ่ะเราเห็นอย่างน้องนาใครอย่างเงี้ยเห็นน้องเพิร์ธเห็นน้องมิ้นเนี่ยเห็นแบบน้องที่ออสเตรเลียเนี่ย เราก็เสียดายนะ บางทีเราว่าศักยภาพน้องเนี่ยควรไปต่อได้ แต่คราวนี้มันหมดแล้วอะถ้าเราเป็น PD นะ เราอาจจะเล็งใครสักคนหนึ่งแล้วแบบไม่ทีสิถ้าทำให้เราเห็นอาจจะได้ก็ได้ วันนี้ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะคะว่าทุกคนสามารถดราม่าได้ แต่จำไว้นะคะว่าดราม่าทุกตอนมันมีตอนจบที่ happy ending แล้ววันนี้ก็จบแบบ happy ending แล้ว ที่เหลือให้ผู้จัดการกองพูดค่ะ
นิดนึงก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมรับชมกับมิสแกรนด์จังหวัดเลยนะคะ ก็อยากฝากด้วยนะคะ อยากฝากมิสแกรนด์จังหวัดเลยเป็นจังหวัดแบบว่าเป็น PD น้องใหม่ดีกว่า แต่ว่าอยากให้ดูที่ศักยภาพนะคะเพิ่งทำปีแรกเลย
ใช่ เพิ่งทำปีแรก
แต่ว่าก็อยากให้ดูเลยว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็ไปติดตามในเพจในกองใหญ่ได้เลยนะคะ ว่ารับรองว่าอยู่กับ PD มิสแกรนด์เลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
รู้สึกเหมือนแบบ7 ปีที่ผ่านมามันแบบมันโล่งแล้วอะแม่แบบเหมือน ได้แล้วมงสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มั่นใจว่าแบบตัวเองเต็มที่ ทุกคนน่าจะเห็น ก็พี่นาใครก็บอกว่า เข้าใจแล้วแหละว่ามงแล้วแต่แบบเหมือนพี่นาใครก็สอนว่าถ้าแบบว่าพี่ๆสอนอะไรหรือไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือน แนะนำว่าก็ให้น้องทำเต็มที่ที่สุดค่ะแล้วก็อยากจริงๆอยากให้พี่นาใครไปบนเวทีใหญ่ด้วยแนะนำให้พี่นาใครไปต่ออีกใช่อยากเจอกันบนเวทีใหญ่อีกทีค่ะตื่นเต้นมากหนูค่อนข้างจะตื่นเต้นแทบจะแบบว่า <chuckles> อยากจะเป็นลมไปลงตรงนั้นเลยแต่พอแบบประกาศมาก็รู้สึกว่าแบบ ตื้นตันมากค่ะมันแบบ7 ปีอะพี่หนูรู้สึกมันไม่มีอะไรจะพูดเลยจริงๆตอนนั้น ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเองหรือเปล่าแต่ในใจตอนนั้นคิดว่า ไม่เป็นไรถ้าสมมุติว่าผลมันเปลี่ยนจริงๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะจุดหนึ่งอะเรารู้แล้วว่าเราชนะแล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราชนะใจตัวเองได้แล้วจริงๆถ้าสมมุติว่าประกาศใหม่แล้วมันไม่ใช่หนูจริงๆหนูก็ยินดีเพราะว่าพี่เขาก็เก่งเก่งทุกคนเลยไม่มีใครด้อยกว่าใครเลยค่ะ ก็เต็มที่หนูมั่นใจว่าทางแม่นายังไงก็ดันเต็มที่อะไรที่ไม่พร้อมพร้อมแน่นอนค่ะไม่แพ้พี่ๆที่มงไปก่อนแน่นอน ค่ะยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้เด็กตัวน้อยๆคนนี้ด้วยหนูสัญญาว่าถ้าเชียร์หนูหนูจะร้องเพลงให้ฟังทุกคืนเลยค่ะ <chuckles> แล้วก็ฝากพี่ๆแม่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะคะเด็กคนนี้บอกเลยว่าหนูจะทำให้พี่ๆรู้ว่าความเป็นสตาร์มันเป็นยังไงเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นแค่นางงามนะคะหนูเป็นนักร้องและหนูมั่นใจว่าตัวเล็กๆแบบนี้หนูก็เป็นนางเอกได้นะคะ